สิทธิหน้าที่นายจ้างและลูกจ้างในงานเกษตรกรรม EP 2 การคุ้มครองแรงงาน ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างในงานเกษตรกรรมทำงาน ยก แบก หาม หาบ ทูล ลาก หรือเข็นของหนัก ดังนี้ ลูกจ้างเด็กหญิงไม่เกิน 20 กิโลกรัม ลูกจ้างหญิงและเด็กชายไม่เกิน 25 กิโลกรัม ลูกจ้างชายไม่เกิน 55 กิโลกรัม ห้ามนายจ้างหักค่าจ้าง เว้นแต่เป็นการหักตามที่กฎหมายกำหนด วันลา ลูกจ้างมีสิทธิในการลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริง โดยได้รับค่าจ้างตลอดระยะเวลาที่ลา แต่ไม่เกิน 15 วันทำงาน ลูกจ้างที่ลาป่วยตั้งแต่ 3 วันทำงานขึ้นไป นายจ้างอาจให้ลูกจ้างแสดงใบรับรองแพทย์ ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์มีสิทธิลาคลอดบุตร ครรภ์หนึ่งไม่เกิน 98 วัน วันหยุด ลูกจ้างในงานเกษตรกรรมมีสิทธิหยุดพักผ่อนไม่น้อยกว่า 3 วันทำงาน โดยได้รับค่าจ้าง หลังจากทำงานมาแล้ว 180 วัน หากให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุด นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 1 เท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมง ตามชั่วโมงที่ทำงาน สวัสดิการ จัดสวัสดิการน้ำสะอาดสำหรับดื่มให้เพียงพอแก่ลูกจ้าง กรณีลูกจ้างพักอาศัยกับนายจ้าง นายจ้างต้องจัดที่พักอาศัยให้สะอาด ถูกสุขลักษณะและมีความปลอดภัย แรงงานเด็ก ห้ามนายจ้างจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีทำงานในงานเกษตรกรรม และต้องจัดให้มีเวลาพักวันหนึ่งไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมง หลังจากทำงานมาแล้วไม่เกิน 4 ชั่วโมง ห้ามนายจ้างให้เด็กอายุต่ำกว่า 11 ปีทำงานระหว่างเวลา 22 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา เว้นแต่จะได้รับอนุญาต ห้ามนายจ้างเรียกหรือรับประกันเพื่อการใดๆจากลูกจ้างงานเกษตรกรรมซึ่งเป็นเด็ก ห้ามนายจ้างจ่ายค่าจ้างของลูกจ้างเด็กให้แก่บุคคลอื่น บทกำหนดโทษ ห้ามนายจ้างรับเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีทำงานเกษตรกรรม ห้ามนายจ้างให้เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีทำงานที่ห้าม เช่น งานเกี่ยวกับสารเคมีอันตราย งานเกี่ยวกับวัตถุมีพิษ งานที่ต้องทำบนนั่งร้านที่สูงกว่าพื้นดินตั้งแต่ 10 เมตรขึ้นไป โทษ ปรับตั้งแต่ 400,000 ถึง 800,000 บาท ต่อลูกจ้าง 1 คน หรือจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการทำงานห้ามดังกล่าวเป็นเหตุให้ลูกจ้างได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ หรือถึงแก่ความตาย โทษปรับตั้งแต่ 800,000 ถึง 2 ล้านบาท ต่อลูกจ้างหนึ่งคน หรือจำคุกไม่เกิน 4 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ นายจ้างฝ่าฝืนกฎกระทรวงนี้ในเรื่องอื่นๆ โทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ